เดี๋ยวเราไล่อากาศนะครับเอาจนน้ำมันไหลออกมาเลยนะครับ นี่นะครับให้น้ำไหลออกมาอย่างนี้นะครับ เห็นไหม เนี่ยให้น้ำไหลออกมาอย่างนี้เลย ถือว่าอากาศไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดก๊อกกันดูนะครับ แล้วเออลืมไป <laughs> เราต้องปิดวาล์วตัวบนก่อนนะครับ เราต้องปิดวาล์วตัวบนก่อนนะ ถอดกลวยออกแล้วก็ ปิดวาล์วนี้ก่อน อึ๊บนะครับเอาโอเคแล้วเราก็มาเปิดวาล์วข้างล่างนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า ผมยังไม่เคยทำนะครับเพิ่งคิดแล้วก็เพิ่งทำนะครับไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าเนาะ มาลองดูเปิดเลย เปิดวาล์วเลย แต่ ฟังใกล้ๆนะครับมีเสียงน้ำไหลเข้านะ ได้ยินไหม